สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล พรหมสวัสดิ์ หรือว่าณัฐพลคนเมืองช้างนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ สาม เดือนมิถุนายน วันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่ดิน ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของ ตำบลสำโรง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ ตรงนี้เลยครับ อยู่ติดกับทางหลวงแผ่นดินสายสุรินทร์ สังขะ หรือว่าสายสุรินทร์ลำดวน นะครับ กิโลเมตรที่ สิบสี่ ออกจาก นะครับเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ นะครับ อยู่ทางซ้ายมือเพื่อที่จะเดินทางไปที่อำเภอ นะครับอำเภอลำดวนหรืออำเภอสังขะ นะครับ อยู่ซ้ายมือ เป็นที่ดินที่ แปลงสวยอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่อยากจะขอนำเสนอ นะครับ เป็นที่ดินที่หน้ากว้าง สี่เหลี่ยมสวยงามนะครับ มีถนน ติดกับถนนทางหลวงแผ่นดินสายสุรินทร์สังขะ นะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบห้า ไร่ โอ้โห ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง เลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านใดที่ มีความประสงค์ต้องการที่จะได้ที่ดิน นะครับ แปลงค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อที่จะมาสร้างเกี่ยวกับ นะครับ โรงงาน หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับ นะครับขายรถมือสอง นะครับ หรือจะเป็นโชว์รูม หรือจะเป็นปั๊มน้ำมัน โอ้โห ตรงนี้นี่ใช่เลยครับ พื้นที่ตรงนี้นี่เหมาะมากๆนะครับ สำหรับรถนี่โอ้โหมาใช้บริการจำนวนมากในแต่ละวัน นะครับ แล้วก็อยู่ตรงกันข้ามกับเนี่ยครับ <laughs> โรงงานนะครับบดไม้ ยูคาลิปตัสนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ทางเส้นนี้เนี่ย นะครับกำลังมีการขยายเป็นถนนสี่เลน นะครับ ตลอดทั้งสายเลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นที่ดินที่เหมาะมากๆสำหรับนักลงทุนที่กำลังมองหาที่ดินประมาณเนื้อที่ประมาณสักสิบกว่าไร่นะครับ ตรงนี้เนี่ยสิบห้าไร่ โอ้ที่ดินสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ อยู่ที่ตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ออกมาจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์มาประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ กมที่ สิบสี่ มาถึงนี่ซ้ายมือเลยครับ ตรงนี้เลยครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ผมขออนุญาตบอกราคาขายเลยนะครับ ที่ดินเนื้อที่ สิบห้า ไร่ อยู่ติดกับถนนทางหลวงแผ่นดินสายสุรินทร์ นะครับ สุรินทร์สังขะหรือสุรินทร์ลำดวน นะครับ กิโลเมตรที่ สิบสี่ เป็นและมีไฟฟ้ามีประปา เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดง สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที ขายราคาไร่ละ แปดแสนบาท แปดแสนบาท โอ้ ราคานี่เหมาะสมมากๆนะครับ ถ้าที่ดินโซนโซนนี้นะครับ ติดกับถนนทางหลวงแผ่นดินส่วนใหญ่เขาจะขายไร่ละล้านกว่าบาทนะครับ แต่แปลงนี้นี่ นะครับลดกระหน่ำ <laughs> ขายไร่ละ แปดแสนบาทนะครับ สนจิตสนใจก็ติดต่อมานะครับ ที่ผมณัฐพลคนเมืองช้าง หมายเลขโทรศัพท์หรือ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด ห้า สี่เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดสี่ วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดินนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปยังนะครับทีมงานที่ได้ติดต่อณัฐพลคนเมืองช้าง ได้มาทำการรีวิว แล้วก็เป็นสื่อกลางในการซื้อขาย ที่ดินแปลงนี้ต่อไป ขอบคุณสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามการทำงานของผมมาโดยตลอด วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ